안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกัน และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง ห้า อันดับเพลง k-pop ที่สามารถจะฟาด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 บน คิว คิว Music ของทางประเทศจีนนะครับ ตอนนี้เนี่ยได้มีการจัดอันดับมาสำหรับ คิว คิว Music Korean Hot หนึ่งร้อย และก็มี ห้า เพลง k-pop ที่ครองอันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้แบบปังๆ เรามาส่องกันดูดีกว่านะครับว่าเพลงไหนจากศิลปินคนไหนกันบ้างที่ฟาดอันดับที่ หนึ่งถึงห้า ไปครอง เริ่มที่อันดับแรกเลยนะครับ อันดับที่ ห้า ได้แก่ Home Sweet Home ของ G-DRAGON นะครับ featuring TAEYANG และก็ DAESUNG อีกหนึ่งเพลงของ King นะครับ เข้ามาอยู่ในอันดับที่ ห้า ของทั้งหมด Top ห้า นี้บน คิว คิว Music Korean Hot หนึ่งร้อย China Music Data รสเลิศปังๆไปเลยนะครับ แค่เพลงที่ ห้า เนี่ยก็เป็นเพลงที่ดังมากๆแล้ว ต่อไปเลยดีกว่าอันดับที่ สี่ นั้นเป็นของ Igloo จาก Kiss of Life I Can Everything You เพลงที่ใครๆฟังก็ต้องแลบลิ้นแล้วก็ทำท่าทำทางเหมือนกับ Kiss of Life แล้วมันหยุดไม่ได้จริงๆ สาวจูบก็ส่ง Igloo เข้ามาครองอันดับที่ สี่ ไปเลยนะครับ เป็น B-side ที่หยิกหลังไตเตอร์แบบหยิกแรงมากตอนนี้ก็คือ Get Loud เนี่ยช้ำเขียวช้ำม่วงไปหมดแล้วไหนใครชอบ Igloo กันบ้างคอมเมนต์มากันหน่อยนะครับ ต่อไปเลยดีกว่าอันดับที่ สาม เป็นของ Up จาก Karina Solo เพลงโซโล่พิเศษของ member แต่ละคนนะครับในคอนเสิร์ต Up จาก Karina เนี่ยได้กระแสตอบรับที่ต้องบอกว่าโคตรจะโคตรปังเลย ไม่ได้มีการโปรโมทที่ไหน ไม่มี เอ็ม วี ด้วยแต่ว่าเพลงเนี่ยชาร์จแรงมากๆทั้งที่คนเนี่ยได้ฟังกันมาหลายเดือนแล้วตั้งแต่เริ่มคอนเสิร์ตพอมาปล่อยพิเศษให้แฟนๆเนี่ยได้ stream กันบนแพลตฟอร์มต่างๆ ยังคงปังและชาร์จโคตรจะดี หลายคนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไม่ติดอะไรและมี เอ็ม วี เข้ามาเสริมเนี่ยน่าจะคว้า Perfect All Kill มาครองได้แล้ว และ Up ก็ฟาดที่ สาม ไปนะครับบน คิว คิว Music Korean Hot หนึ่งร้อย ไปครอง พี่น่ารู้พี่น่าต้องดีใจมากแน่ๆ มากันต่อเลยนะครับ อันดับที่ สอง นั้นเป็นของ Drip จาก Baby Monster เพลง Comeback ล่าสุดนี้นะครับน้อง Drip กำลังสร้างเรื่องราวในตอนนี้อินเตอร์ก็โดนถล่มเกาหลี Drip ก็กำลังถล่มชาร์ตแบบรัวๆ และทาง คิว คิว Music เนี่ย Drip ก็ครองอันดับที่ สอง ได้ในตอนนี้ เจ็ด อสูรนะครับเขาส่งความปังมาเรื่อยๆเลย ใครเป็นแฟนคลับ Baby Monster ใครชอบน้อง Drip ก็คอมเมนต์มากันได้เลยนะครับร่วมยินดีกับอันดับที่ สอง ของเด็ก Gen ห้า อีก หนึ่ง วง ตอนนี้ Gen ห้า มา สอง แล้ว Gen สอง มา หนึ่ง และ Gen สาม กำลังจะมาเพราะว่าอันดับที่ หนึ่ง นี้เป็นของโรเซ่ในเพลง เอ พี ที นั่นเองนะครับ collab กันกับ Bruno Mars จะรับฟาดอันดับที่ หนึ่ง ไปครอง เอ พี ที จากโรเซ่ Bruno Mars คว้าที่ หนึ่ง ครองบัลลังก์บน คิว คิว Music Korean Hot หนึ่งร้อย ก็อาพัจเจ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 กันไปทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าจะเป็นเด็กน้อยกับคลิปไปแล้วอาพัจเจ ไวรัลหนักจนโรเซ่เนี่ยต้องตามไปขอโทษคุณแม่เลย เรียกได้ว่าสมมงสมศักดิ์ศรีสมอันดับที่หนึ่งเลยนะครับอาพัตหรือว่า APT กันทั่วโลก และทั้งหมดนี้ก็คือ ห้า อันดับ ห้า เพลงที่สามารถครอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บน คิว คิว Music Korean Hot หนึ่งร้อย จากทางจีนได้ ชอบเพลงไหนชอบคนไหนคอมเมนต์มากันนะครับ และกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย อันยอง